สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ ผมไปซื้อฝุ่นข้าวโพดมาประมาณ 3 ตันนะครับ มาทดลองให้วัวกินครับ อันนี้จะเป็นการกินครั้งแรกนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจฝุ่นข้าวโพดนะครับ ผมสามารถจัดส่งให้พี่น้องได้นะครับ ที่กิโลกรัมละ 3 บาทนะครับ แบบเทเบ้านะครับ พี่น้องก็เตรียมสถานที่ไว้นะครับ ไปถึงก็โกยลงนะครับ แต่ว่าค่าน้ำมันก็ช่วยผมสักนิดสักหน่อยนะครับ พอให้มันเหลือ พอได้วิ่งส่งกันนะครับ พี่น้องจะได้ประหยัดต้นทุนนะครับ แต่ถ้าจะให้กรอกถุงก็ได้ครับ แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ มันจะต้องมีค่าแรงนะครับ อย่างผมซื้อมาเสร็จปุ๊บผมต้องโกยลงนะครับ ต้องจ้างคนโกยลง จ้างคนกรอกนะครับ จ้างคนช่วยขึ้นนะครับ ค่าใช้จ่ายส่วนนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ 2,000 กว่าๆนะครับ มันจะเป็นการเพิ่มต้นทุน แต่ถ้าพี่น้องสั่งแบบเทเบ้านะครับ ไปถึงโกยลงเลยนะครับ แล้วพี่น้องค่อยๆ เอาให้เขากินนะครับ มีพื้นที่เก็บนะครับ มันก็จะประหยัดต้นทุนได้เยอะนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็กิโลละ 3 บาทนะครับ นี่ครับ การกินฝุ่นข้าวโพดครั้งแรกของผมนี่ครับเขาก็กินเป็นนะครับ เพราะว่าพื้นฐานวัวของเราเราฝึกมาค่อนข้างดีครับ กินเป็นแทบจะทุกอย่างนะครับ พอมาถึงนะครับเขาก็กินเป็นเลยนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็น่าจะหมดแล้วครับนู้นฝั่งนู้นเทไว้ถุงหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ ช่วงนี้ช่วงเริ่มเข้าสู่ฤดูแล้งนะครับ ฤดูหนาวฤดูแล้งนะครับ อาหารการกินก็จะไม่สมบูรณ์นะครับหญ้าจะไม่ค่อยมีนะครับ อันไหนที่เราพอจะช่วยให้เขาไม่ผอมนะครับ หรือว่าท่านใดที่ทำวัวขุนนะครับวัวโครงนะครับทำให้เขาอ้วนก่อนขายนะครับ มันจะได้ราคานะครับ เพราะว่าวัวที่ตลาดตอนนี้มันก็อ้วนไม่ค่อยทันนะครับวัวอ้วนก็จะเนื้อหอมหน่อย อันนี้จะเป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับสำหรับวัวไร่ทุ่งนะครับ ฝูงนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ 60นะครับ ประมาณ 60 ตัวนะครับที่เหลืออยู่นะครับ ขนาดขายไปค่อนข้างเยอะนะครับ มันก็ยังเหลือเยอะ เพราะว่ามันออกลูกมาเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็จากลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ